รางวัลอะไรเอ่ย
How Award อะไรเอ่ยครับ
ครับผมก็อันนี้เป็นรางวัลนะครับผมชื่อรางวัลว่า Our Best Artist Award สองพันยี่สิบสาม
Best of
ครับผมจริงๆก็ขอบคุณทาง Howe มากๆเลยนะครับที่แบบว่าให้โอกาสพวกเรา PROXIE ได้มางานในวันนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลอันนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันโหวตจนทำให้พวกเรา PROXIE ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยเคี่ยวเข็นแล้วก็ดูแลพวกเรา PROXIE ตลอดมาพี่ๆทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้าทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ PROXIE เลยครับ
ครับผมแล้วก็ How ก็ปีนี้ก็ครบรอบ สิบเอ็ด ปีครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราก็อยากจะขออวยพรนะครับผมว่าให้ How Magazine เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยสร้างสรรค์ความสุขให้ทุกคนไปอีกนานๆเลยนะครับ
อ่ะอ่านี่น่าจะเป็นรางวัลที่สองของเราใช่ไหมคะตั้งแต่เดบิวต์มา
ใช่
คิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะบางทีพวกเราก็อาจจะลืมๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเบลอๆบ้างแต่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอันที่สองของพวกเรา
คิดว่าใช่คิดว่าใช่
PROXIE ครับ
พอพอเดบิวต์มาแล้วแบบได้รับรางวัลถือว่าเป็นรางวัลใหญ่เลยเนาะเออเป็นยังไงบ้างถือว่าแบบว่าแบบความสำเร็จมาไวมากเหมือนกันนะคะ
ก็
ครับผมจริงๆแล้วเรียกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนของพวกเรา PROXIE แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านแล้วกันนะครับผมคิดว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นแค่ของพวกเรา PROXIE อย่างเดียวแต่เป็นทั้งของพวกเราเองทั้งของแฟนคลับทุกคนทั้งของพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกท่านด้วยทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถมีพละกำลังแล้วก็มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานอื่นๆต่อๆไปครับ
ใช่
เอออย่างรางวัลที่เราได้มามันจะการันตีแบบผลงานในเรื่องแบบพัฒนาขึ้นไปของเรายังไงบ้างครับสำหรับ PROXIE ครับ
อยากพูดไหมอะ
อ่ะ
คนคาดหวังแล้ว
คนคาดหวังเออ
ครับก็สำหรับรางวัลที่ได้มาก็เชื่อว่าเป็นรางวัลที่เหมือนที่พี่การบอกครับขับเคลื่อนพวกเรา PROXIE แล้วก็จะเรียกว่า motivate ให้เราแบบตั้งใจสร้างผลงานตั้งใจพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับเพราะมันก็ผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆสำหรับเอ่อวงของพวกเราใช่ไหมครับพวกเราก็ไม่อยากอยู่ที่เดิมครับอยากจะพัฒนาเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เอ่อครอบครัวของเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันโหวตแล้วก็ให้รางวัลนี้กับพวกเรา PROXIE พวกเราดีใจมากๆจริงๆครับ
มันจะมันจะกดดันกับผลงานที่เราต้องทำต่อไปไหมเพราะว่าเออเราตั้งแบบมีมาตรฐานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันจะต้องแบบดีขึ้นไปอะไรเยอะไหมครับ
จริงๆพวกเราก็ไม่ได้กดดันไปกับเอ่อในแต่ละงานที่พวกเราทำพวกเราก็ตั้งใจทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าทุกคนจะฝากติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วย
เออผลงานอะไรตอนนี้มีจะได้เห็นซิงเกิล
อ่าผลงานอะไรบ้างจ๊ะ
ครับ
อย่างล่าสุดตอนนี้นะครับพวกเรามีอัลบั้มปล่อยออกมาแล้วครับชื่ออัลบั้มว่า
อ่า เอาแป๊บช่วยถือ
Data Storage
ได้
Sorry
ครับผมก็สามารถฟังได้ streaming all platform ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีการเริ่มปล่อยซีรีส์ที่เราถ่ายไว้ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนครับผมใช่ครับก็ติดตามรายละเอียดได้ทางอ่าโซเชียลมีเดีย
ใช่
Twitter ของ PROXIE ได้เลยครับผม
ใช่ครับ
อย่างซีรีส์เนาะคือแบบน่าจะถ่ายไว้นานมากตั้งแต่เด็กๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ
สักพักหนึ่งครับ
<laughs> พอสมควรครับพอสมควรพอสมควร
เออ แล้วเห็นบอกว่าอะไรนะจะมีแบบทัวร์กี่ภาคอะไรพวกเนี้ยเอออันนี้มันยังไงบ้างอะคะ
ครับก็คือ
PROXIE ต้องไปแบบเดินเดินสาย
เดินสาย
ใช่คือพวกเราจะเดินทางไปเจอแฟนๆทุกคนทุกจังหวัดเลยครับผมก็เริ่มแรกจะเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครครับหลังจากนั้นก็จะไปที่เชียงใหม่แล้วก็จะไปที่ขอนแก่นแล้วก็ไปนครศรีธรรมราชและปิดที่สุดท้ายคือนครราชสีมาครับผม
แสดงว่าแฟนๆต้องตามไปทุกจังหวัดถึงจะได้ดู
จริง ๆ ก็เอาที่แฟนๆสะดวกแล้ว
เอาที่เอาที่สะดวก
เอาที่
กันครับ
ครับผม
ใช่ครับเอาที่สะดวกดีกว่าครับ
แต่ถ้าบางถ้าใครติดธุระอะไรก็เจอเท่าที่เจอได้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเพราะเราพยายามจะไปให้เจอแฟนๆให้ได้ทุกจังหวัดแล้วก็ให้ได้มากที่สุดอยู่แล้ว
เตรียมโชว์อะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับแต่ละจังหวัดที่เราจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับเออนอกจากไปนี่แล้ว
เออนอกจากว่าไปซีรีส์แล้ว
อ่า
นอกจากโชว์แล้วเนี่ยคิดว่าจะเป็นการฝึกพูดภาษาของบ้านนั้นใช่ครับผม
เออเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับของแต่ละแต่ละภาคอีสานอะไรอย่างงี้
แล้วเราแล้วเราก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆติดมือไปด้วย
ใช่เช่น
เอออะไรจ๊ะ
เช่น เช่นอะไรจ๊ะ
เอ้าจะบอกเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
มามาขนาดนี้แล้วอะไรที่พูดได้บ้าง
<laughs>
เออภาคไหนไหมอาพูด
เออ อ่า
ภาค
เอาเหนือก่อน
จิมมือ
ภาค
อีสาน
เลย
อีสาน
พูด
อู้เหนือ
นี่
ขึ้นจองอีสานอยู่แล้วครับ
อู้กำเมืองกับเจ้านี่
อ่าโชกุนโช
อูโอ
พี่พูดได้แล้ว
โชกุนเออ
อูเบาอีสานใดครับเอ่อ
อ๋อว่าอีสาน
เออ
เดี๋ยวพาหมูพ็อกซี่ไปเที่ยวอีสานเด้อครับ
อ๋ออีสานไปแล้วอ่ะต่อไปเหนือเจ้า
อ่า
เหนือไม่มีแต่
อ่าไม่มีอ่ะ
เนี่ย
ไม่มี
ก็ฝึกหน่อยฝึกหน่อยแบบว่าลองหน่อยเดี๋ยวไปเจอแฟน
อากรกรฝึกได้
เลยนะ
ๆอ่ะก่อน
พ็อก
ก่อน
เหรอลูก
สีเพิ่งไปแอวเหนือมาครับ
เออเออ
เอ๊ะ
เออได้ได้
ไม่นานวันนี้เพิ่งเพิ่งไป
เออ
ได้ได้
มาครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเจอ พี่ๆน้องๆชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวเหนือ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับไปอีกทีก็เชื่อว่างานรถโชว์รอบนี้ของ PROXIE คือแบบน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า
ใช่ครับ
นานๆทีพวกเราจะได้ออกไปพบปะทุกๆคนจริงๆ แบบหลายๆ คนอาจจะเดินทางมาลำบากอย่างนี้พวกเรา PROXIE ก็ไปหาถึงที่เลย
จ้ะเอาใต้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 ต้องทางเหนือเหนือและ
แหล่งใต้
พี่ทิมพอไหวไหมพี่ทิม
กลาง อ่ะใคร
โอ้ แรงได้เลยนี่
เล็กนะ
ไม่ธรรมดา
เออ
เออ
เนาะเออ
เจอกันครับ
ครับเอาเป็นว่าเจอกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวขอไปฝึกมาก่อนครับ
แล้วเจอกันเออเออ
ต้องไปซ้อมก่อนครับ
เดี๋ยวไปซ้อมมากันครับผม
อ่าโอเคค่ะ
อืม โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพอซี่ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.